สงกรานต์สงกรานต์สนุกสนานชื่นบานทั่วไทย รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ปะแป้งน้ำหอมไทยทำบุญปีใหม่ของไทยโบราณ
ไปเที่ยววันสงกรานต์กับยายไหมล่ะ
สงกรานต์บ้านเราพ่อแก่แม่เฒ่าล้อมวงเฮฮา พี่ป้าน้า ต่างกลับมาที่เปิดใจ
โอ้ยนี่นายจ๋าบังก็มานะนายจ๋า
สงกรานต์เมืองเราที่แห่กระเติงผู้คนมากมายลิเกหนังไทยถัดออกไปก็วงดนตรี
แดนเซอร์นุ่งสั้นเอาบอกต่อกันรำวงก็มี ทุกเบอร์ขาวดำสำลีเลือกให้ดีแล้วก็เคยก็มา
บ่พาดอกค่ะบ่พาดอกค่ะ
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยปีนี้นะครับ ก็ขอให้พวกเรา ชาวมหาวิทยาลัยทุกคนนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ก็ขออาราธนาพระคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเราให้ความเคารพนับถือ ตลอดจนเจ้าพ่อมอดินแดงนะครับดลบันดาลให้พวกเราประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ในวาระดิถีสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมก็ขออวยพร ให้พี่น้องชาวตึกพิมลกลกิจทุกท่าน มีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืน เข้มแข็งทั้ง การงาน ร่างกายครอบครัวและก็จิตใจ ดวงไว้เพื่อ เกียรติศักดิ์ของ พวกเราชาว ตึกพิมลกลกิจเพื่อจะให้มหาลัยขอนแก่นต่อไปครับ
และวงเป่ากันหน้าบ้านสนุกสนานทุกถิ่นทั่วไทย
ยายเองนี่นะหลาน
สงกรานต์สงกรานต์สนุกสนานชื่นบานทั่วไทย รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ปะแป้งน้ำหอมของไทยทำบุญปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ของไทยเรานะคะ ก็ขอให้สมาชิกที่อยู่ที่ศูนย์บริการวิชาการทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆ มีสุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ และวันนี้ก็ยังเป็นวันครอบครัวด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับครอบครัวมากๆ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
ในวันนี้ผมในนามของผู้บริหารทุกคนก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับขอขอบคุณทางบุคลากรทุกท่านที่ได้ช่วยกันมา รดน้ำอวยพรแล้วก็ขอให้ พรใดๆที่ทุกท่านร่วมกัน ให้กับพวกผมเนี่ยก็จงเป็น เพราะว่าปัจจัยที่ ตอบสนองไปยังพวกเราทุกคนนะครับและขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเราเคารพนับถือ ก็จงได้อธิบายและคุ้มครองให้พวกเรา มีความสุขความเจริญนะครับแคล้วคลาดจากของภัยทุกประการ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ การที่เราจะเจริญก้าวหน้าหรือว่าเราจะแคล้วคลาดจากสิ่งต่างๆทั้งหมด ตัวเราเองก็เป็นหัวใจสำคัญนะครับ จะ มีความเจริญก้าวหน้า ก็อยู่ที่ตัวเราด้วย อยากแคล้วคลาดปลอดภัยก็หมายความว่าเราเองก็ต้องไปไหนด้วยความไม่ประมาทนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ก็ขอเป็นพลังใจให้กับทุกท่าน ร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคและก็ช่วยกันผลักดันให้ หน่วยงานที่เราทำงานอยู่มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ
ในวันสงกรานต์นี้ก็เป็นวันที่ ประเพณีของไทยที่น่าจะ สืบทอดกันต่อไปนะครับเพราะว่าเป็นโอกาสที่ ผู้น้อยหรือว่าผู้เยาว์เนี่ยจะได้ไป รดน้ำแล้วก็ขอพรจากผู้ใหญ่ผู้อาวุโสนะครับ ก็เป็นการปฏิบัติที่น่ารักดีครับในโอกาสนี้ ผมก็ขอ อวยพรให้คนไทยทุกคนนะครับจงมีความสุข ในวันสงกรานต์นี้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความเจริญก้าวหน้ามีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วก็ตลอดไปครับ
สวัสดีครับ ประชากรศูนย์บริการวิชาการ ในโอกาสวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทย ในปีนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ พวกเรามีความสุขความเจริญ ก้าวหน้าในการทำงาน มีความรัก ใคร่ เหมือนญาติพี่น้องทำงานให้บรรลุเป้าหมาย ในปีนี้ให้สำเร็จทุกท่าน และก็ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรงเจริญก้าวหน้าขอบคุณมากครับ
ตรุษสงกรานต์เรากลับบ้านเราเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้านายายตรุษสงกรานต์เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนใกล้ๆก็ต้องกลับมา สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็นทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย
แดดเปรี้ยงเปรี้ยงกลางเดือนเมษา นำนาวามารดน้ำกัน แดดมันร้อนระอุช่างมัน มาร่วมกันเล่นน้ำสงกรานต์โบราณมาประเพณีสืบไป เราคนไทยช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมด้านธรรมเนียมโบราณวันสงกรานต์กลางเดือนเมษา ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่านาวา
ครับในโอกาสวันสงกรานต์นะครับ ก็ ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตลอดจน เจ้าพ่อมอดินแดงนะครับ ที่เป็นที่เคารพรักของชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นจงดลบันดาล ให้คณะผู้บริหารบุคลากรของศูนย์บริการวิชาการ จงมีแต่ความสุขนะครับ ตลอดปีใหม่ไทยตลอดไปขอขอบคุณครับ
งามดีเต ย้อนย้อนเตเตเตย้อนย้อน บอดกลองยาวหนุ่มสาวร่วมย้อนเต ย้อนย้อน เตเตเตย้อนย้อนเต ย้อนย้อนเตเตเตย้อนย้อน ฮ่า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  ฮ่าฮ่านาวาสงกรานต์
ค่ะสำหรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็เป็นประเพณีขนบธรรมเนียมของไทยนะคะ ที่ควรอนุรักษ์ไว้นะคะ ก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องนะคะ เข้ามาเล่นสงกรานต์อย่างสุภาพเวลาเล่นสงกรานต์ก็เล่นกันให้สนุกสนานอยู่ในขอบเขตนะคะ ขอบคุณค่ะ
สงกรานต์ละสิสงกรานต์ที่มีขวัญมา ชักชวนท้องนาเราเริงลีลาเล่นไป สงกรานต์ทุกปีทุกคนต่างมีหัวใจ รับก่อนใจไหลชาโลมนาใจไหลรวงสงกรานต์สงกรานต์วิมานสงกรานต์ของไทยวันนี้สีวิไลเลิศสวัยสว่างทั้งปวงสงกรานต์สงกรานต์เสียงเพลงสงกรานต์ทั้งปวงขอใจรักที่ดวงไทยบวงสรวงสว่างที่งาม ฟังน้องพี่แต่งเนื้อตัวนี้เสียใหม่
ใจเอ่ยใจไหลที่เราจะไปสงกรานต์